อ่ะมาผมมาเลยครับมาหลายๆคนขอกันเข้ามานะครับผมใน Facebook นะครับผมใน Facebook Fanpage ของผมแหละนะครับที่ ผมได้ลงคลิปนี้นะครับผมผมลงทั้งใน YouTube นะครับผมแล้วก็จะลงทั้งใน Facebook Fanpage เลยนะครับผมก็มีคน เม้นมาบอกนะครับว่าอยากให้ผมแกล้งเข้ามารีวิวในส่วนกิจกรรมสายฟรีบ้างนะครับว่าสายฟรีนะครับผมมันเล่นยังไงบ้างมีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับผมแจกหนักอะไรยังไงนะครับผมเห็นมีคนมาคอมเมนต์ถามผมอยู่เนาะผมก็เลยมาทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะ เข้ามาตอบนะครับผมก็จะมาลงทั้งใน Facebook แล้วก็ใน YouTube เหมือนเดิมเลยนะครับผมในส่วนของคลิปนี้ นะครับผมกับว่าสถานที่ที่ผมจะลงหลักๆเลยนะครับคือผมจะลงใน YouTube เป็นหลักเลย นะครับผมส่วนใน Facebook นะครับผมก็จะไปกาคัดเลื่อนลงบางคลิปที่ กิจกรรมค่อนข้างโดดเด่นนะครับอ่าก็จะลงใน Facebook ด้วยแต่ถ้าหากเป็นกิจกรรมแบบธรรมดาธรรมดานะครับผมที่เข้ามาแบบ basic basic อยู่แล้วก็จะลงแค่ใน YouTube นะครับแต่ว่า หลายๆคนรอของกันเข้ามาอย่างนี้นะครับผมคลิปนี้ผมก็จะเอามาลงทั้งใน YouTube แล้วก็ จะลงทั้งใน Facebook Fanpage ผมเลยนะครับเพราะว่าหลายๆคนขอกันเข้ามาในนะครับ มาผมก็ สมัครกิจกรรมสายฟรีนะครับผมที่เข้ามาในสัปดาห์นี้นะครับผมตอนนี้ผมก็ได้เห็นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับผมผมได้เข้ามาดูนะครับผมได้เข้ามาเห็นเข้ามาอ่านนะครับเรียบร้อยแล้วล่ะ ก็คือว่ามีเยอะอยู่นะในส่วนของกิจกรรมสายฟรีในสัปดาห์นี้นะครับผมเราไม่อยากให้เป็นการเสียเวลานะเดี๋ยวเราก็จะมาเข้าเนื้อเรื่องของเรากันเลยดีกว่านะครับว่ากิจกรรมสายฟรีที่เข้ามาในเกม Free Fire ในสัปดาห์นี้นะครับจะมีกิจกรรมอะไรกันบ้างนะผมอ่าน่าสนใจไหมสายฟรีนะครับเยอะจริงๆนะผมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างในส่วนของกิจกรรมสายฟรีนะครับ กิจกรรมแรกเลยนะครับผมที่ ผมจะเข้ามาพูดนะครับผมคือกิจกรรมนี้นะครับ เห็นไหมครับล่าท้าอนาคตนั่นเองนะครับผมมานะครับ สำหรับกิจกรรมนี้นะครับผมล่าท้าอนาคตนะครับผมเราสามารถเล่นได้ในวันที่ สิบเก้าธันวาคมครับผมอ่านะครับ สำหรับกิจกรรมนี้นะครับผมเพียงแค่คุณนะครับ ล็อกอินเข้าเกมนะครับผมเราสามารถรับไอเทมเต็มเป๋าได้เลยครับจากการที่คุณเข้ามาล็อกอินเข้าเกมครับ คุณล็อกอินเข้าเกมนะครับแค่คุณเข้ามาล็อกอินเข้าเกมครับคุณยังไม่ต้องทำอะไรเลยไม่ต้องเล่นเกมด้วยไม่ต้องเล่นสักแมตช์หนึ่งเลยครับไม่ต้องไปคิวใครด้วยครับ คุณรับไปเลยนะครับผมบัตรเปลี่ยนชื่อผมนี่บัตรเปลี่ยนชื่อครับ หนึ่งใบครับผมมูลค่าสี่ ร้อยห้าสิบ diamond ครับ ไปแบบฟรีๆเลยครับนะ นะครับน่าสนใจไหมผมว่าน่าสนใจมากนะ คิดดูดีครับว่า ถ้าหากมีคน login พร้อมกันนะครับ ในวันที่ สิบเก้า สิบ คน ทีมนา จี เอ็ม เสีย สี่พันห้าร้อย diamond แล้วครับผมในการมอบบัตรเปลี่ยนชื่อให้ฟรีคนละหนึ่งใบครับ ถ้าหากมีคน login หนึ่งร้อยคนในทีมนาก็จะเสียไปเท่าไหร่นะ สี่หมื่นเนาะ สี่หมื่นห้าพันใช่ไหม หรือเปล่า นะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมถ้าหากมีคน login เข้าเกมแบบเยอะมากๆนะครับผมหนึ่งคนนะครับทีมมันจะเสียบัตรเปลี่ยนชื่อหนึ่งใบครับถ้าหากมีคนเข้ามา login เข้าเกม สมมุติว่ามีคนเล่น Free Fire อยู่นะครับ login เข้าเกมนะครับ เท่าไหร่นะห้าหมื่นคนนะครับอ่านะครับ เข้ามา login เข้าเกมห้าหมื่นคนอย่างนี้นะครับทีมมันจะเสียเท่าไหร่ครับ คิดดูนะอ่าเดี๋ยวคิดดูกันดีกว่านะครับ ว่าทีมมันจะเสียเท่าไหร่นะครับถ้าหากมีคนเข้ามา login นะครับเนี่ย ใช่ไหม นี่อ่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าทีมมาจะเสียเท่าไหร่นะ เพราะว่า ถือว่าเสียเยอะแน่นอนครับผมถ้ามีคน login เข้าเกมสมมุติห้าหมื่นคนนะครับ ทีมนานะครับผมจะเสียนะครับ จะเสียประมาณนะ เสีย diamond ประมาณยี่สิบสองล้านห้าแสนครับผม อ่าห้าแสนเพชรเลยนะ เพราะว่าหนึ่งใบมูลค่าสี่ร้อยห้าสิบ diamond ใช่ไหมครับผมห้าหมื่นคนก็เอาสี่ร้อยห้าสิบคูณห้าหมื่นนะครับก็ตีไปยี่สิบสองล้านนะครับทีมมาจะเสีย diamond ไปประมาณยี่สิบสองล้านเลยนะครับแก่พวกคุณได้ฟรีๆครับเห็นไหมว่ามันเป็นสิ่งที่น่าสนใจมาก Free Fire ในแจกหนักจริงๆนะผมวันที่สิบเก้านะครับหน้าที่จะมีการแจกหนักแบบนี้รอบหนึ่งนะครับผมก็อย่าปล่อยให้กิจกรรมนี้นะครับหายไปเปล่าๆฟรีๆครับพวกคุณทุกคนนะครับจะต้องเข้ามา login เข้าเกมเพื่อรับ บัตรเปลี่ยนชื่อกันนะคุณสามารถนำไปเปลี่ยนชื่อเลยครับผมคนละหนึ่งใบครับเปลี่ยนชื่ออะไรก็ได้ครับอ่าแต่ว่าก็ให้อยู่ในกฎเกณฑ์นะครับไม่ว่าจะการไปใส่อักษรพิเศษหรือว่าอะไรต่างๆนะครับผมก็จะมีเงื่อนไขของ Free Fire แล้วคุณก็ทำการไม่ถูกต้องตามเงื่อนไขนะในส่วนนี้นะครับผมแล้วหลังจากนั้นนะครับผมแค่นี้ไม่พอครับ เพียงแค่คุณนะครับผมเข้ามาเล่นในเกมให้อยู่ครบหกสิบนาทีครับ ครูอัพไปเลยรับไปเลยนะในส่วนของการอัพเลเวลหกของตัวละครนะผมรับฟรีๆเลยนะมูลค่าการ์ดใบนี้ผมบอกไว้เลยนะฮะว่ามูลค่าการ์ดใบนี้แพ้ไม่แพ้กันครับ มูลค่าเทียบเข้าประมาณนะครับหลายร้อย diamond นะหกเจ็ดร้อย diamond หรือเปล่าไม่แน่ใจเลยนะบัตรอันเนี้ย อันเนี้ยเนี่ยนะครับเอาร้อยหกสิบนาทีเนี่ยกราฟเลเวลหกเนี่ยมันแพงมากๆผม บอกไว้เลยนะครับผมแม้แต่ผมเองนะฮะยังไม่มีปัญญาที่จะซื้อเลยครับกับพวกคุณนะครับถ้าหากคุณเล่นครบหกสิบนาทีนะครับ รับไปแบบฟรีๆเลยครับนะ นะครับแค่นี้ไม่พอครับเล่นครบหนึ่งร้อยแปดสิบนาทีครับขอรับว่าสุดแรงจริงๆครับหลายๆคนอยากจะได้เพราะว่าจะจะมาเล่นเกมกับเพื่อนๆกันใช่ไหมครับผมคุณรับไปเลยนะครับ บัตรสร้างเกมมาผมหนึ่งใบครับมูลค่าใบหนึ่งไม่ใช่ถูกๆเลยนะครับผมใบละสี่ร้อยเก้าสิบเก้า diamond นะผมนะนะครับแพงกว่าบัตรเปลี่ยนชื่ออีกคือบัตรสร้างเกมไปแหละ นะครับแต่คุณจะได้รับไปแบบฟรีๆเลยนะครับผมเพียงแค่ว่าสิบเก้าธันวาคมเท่านั้นนะครับผมคุณจะต้อง เข้ามา login เข้าเกมครับ เล่นเกมไม่ครบหนึ่งร้อยแปดสิบนาทีครับแค่นี้แหละคุณก็สามารถรับได้ทั้งหมดสามอย่างเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นบัตรเปลี่ยนชื่อครับ กับ up level ครับแล้วก็ บัตรสร้างเกมครับผมอ่าฝากไว้ด้วยแล้วกันเนาะในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับผมถือว่าเป็นกิจกรรมสายฟรีที่ค่อนข้างแจกหนักเลยนะครับผมหนึ่งกิจกรรมเลยก็ว่าได้นะครับมา มาต่อกันเลยในส่วนของกิจกรรมถัดไปนะครับผมคือกิจกรรมนี้นะครับนี่เดี๋ยวพามาดูกันว่าคือกิจกรรมนี้ นะครับกิจกรรมของเส้นทางโลกอนาคตนะผมเห็นไหมครับกิจกรรมนี้ครับ สำหรับกิจกรรมเส้นทางโลกอนาคตกิจกรรมนี้นะครับผมรายละเอียดกิจกรรมเป็นยังไงครับสำหรับรายละเอียดกิจกรรมของกิจกรรมนี้นะครับเส้นทางโลกอนาคตครับ เพียงแค่คุณนะครับผมเข้ามาล็อกอินในเกม Free Fire ครับให้ครบห้าวันนะผมให้ครบห้าวันครับ ถ้าหากคุณเข้ามาล็อกอินในเกม Free Fire วันแรกครับผมคุณรับไปเลยครับ ตั๋วบุฟเฟ่กาล่าสรรหาครับผมรับไปเลยนะครับแบบเช่าเจ็ดวันครับ คุณเข้ามาล็อกอินในวันที่สองครับผมคุณรับไปเลยนะครับอาหารคู่หูจำนวนหนึ่งชิ้นนะผมนะนะครับ ล็อกอินวันที่สามครับผมคุณรับไปเลยนะครับผมประตูปริศนานะครับจำนวนสามชิ้นครับ สำหรับประตูปริศนาคืออะไรครับประตูปริศนาก็คือ item พิเศษนะครับผมที่คุณสามารถเอาไปกั้นไว้ในหน้าล็อบบี้ในเกม Free Fire ได้ครับผมเพื่อให้คนแต่ละคนนะครับเข้ามาวิ่งเก็บกันได้อ่านะครับโดยมีของรางวัลใหญ่คือ diamond จำนวนหนึ่งร้อย diamond นะผมคือของรางวัลที่ใหญ่ที่สุดเลยนะครับในของประตูปริศนาอันนี้นะครับ ซึ่งผมบอกไว้เลยนะครับว่า แจกหนักจริงๆนะผมผมก็กะเล่น Free Fire มานะครับผมประมาณปีสองปีนะผมว่าปีนี้เป็นหนึ่งปีที่ค่อนข้างแจกหนักมากๆเป็นของขวัญปีใหม่เลยก็ว่าได้ที่ให้กับผู้เล่น Free Fire ทุกคนดังนั้นนะครับผมก็อย่าปล่อยให้กิจกรรมนี้มันลอยไป เปล่าๆเนาะ มาต่อกันเลยนะครับถ้าคุณนะครับผมเข้ามา login นะครับในวันที่สี่ครับคุณรับไปเลยนะครับผมคูปองโกรอยัลจำนวนหนึ่งใบครับผมอ่าแล้วก็ login ในวันที่ห้าครับ ก็รับไปเลยนะครับผมในส่วนของ skin นะครับเนี่ยอ่านะครับ skin ดาบนั่นนี่เห็นไหมครับไซเบอร์เบดนะครับนี่สวยมากมีนีออนด้วยเห็นไหมครับดูดีมากใช่ไหมครับผมผมว่าดูดีนะ skin ดาบ skin นี้เมื่อมีคนจับดูนะครับในดูดีไหม นี่ คือแบบ ดูค่อนข้างดีเลยนะในส่วนของ skin นี้ผมว่าสวยมาก ดูนะครับ เราดูจากด้านข้างแล้วกันนะครับ แล้วก็ดูจากด้านหน้า เห็นไหมครับมาดูสวยมากมันมีออร่าขอเรียกว่าออร่าเรืองแสงนะ เห็นไหมครับมาดูดีนะออร่าเรืองแสงออร่านี้แหละมาดูดีมาก นะครับผมดังนั้นนะครับผมก็ให้คุณนะครับผมเข้ามาเล่นกิจกรรมนี้กันเยอะๆครับ กิจกรรมนี้ไม่ว่าเล่นอะไรมากครับเพียงแค่คุณ login เข้าเกมเลยแหละนะครับนะ login เข้าเกมครับ คุณก็สามารถรับได้เลยนะครับผมในส่วนของ skin ดาบฟรีๆนะครับ แค่ login เข้าเกมนะ นะครับ นี่ อืม นี่มาต่อกันเลยนะครับผมมีกิจกรรมมีหนึ่งกิจกรรมคือกิจกรรมสุดท้ายหลักที่ผมจะมาฝากในคลิปนี้นะครับ คือกิจกรรมนี้นั่นเองนะครับโหมดใหม่คอมมิเลตนะครับ เร็วแรงค่ะรู้เวลาครับผมเพียงแค่ คุณนะครับผมเข้ามาเล่นนะครับผมในโหมดใหม่นะครับผมในเกม Free Fire ครับโหมดใหม่ เพราะว่าตอนนี้หลายๆคนน่าจะรู้กันแล้วนะครับว่า Free Fire เรามีโหมดใหม่เข้ามานะครับ แค่คุณเข้ามาเล่นในโหมดใหม่ Free Fire นะครับผมหนึ่งรอบนะเล่นหนึ่งรอบนะครับผมคุณก็สามารถรับได้เลยนะครับผมในส่วนของ คูปอง Diamond Royale จำนวนหนึ่งใบครับผมมูลค่าหกสิบ diamond ครับโหมดใหม่เข้ายังไงครับเดี๋ยวพามาดูกันโหมดใหม่นะครับผมให้คุณคลิกที่กดโหมดทั่วไปเนี่ยแหละนะครับคลิกเข้าไปเลยครับ หลังจากที่คุณคลิกเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมให้คุณเลือกไปคำขวาครับหรือซ้าย ซ้ายเนาะให้คุณเลือกไปทางซ้ายครับผมแล้วคุณก็จะเห็นนะครับว่ามีนี่ผมเห็นไหมครับคอมมิเลตนะครับเห็นไหมครับจะเป็นโหมดใหม่ที่เปิดระยะในระหว่างเวลาครับสิบสามนะครับในวันที่สิบสามนะครับจนถึงวันที่ยี่สิบหกซึ่งระยะเวลากิจกรรมมีแค่ประมาณนะครับสิบกว่าวันเองนะครับในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับ คุณก็คลิกเข้าไปครับ หลังจากที่คุณคลิกเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมในโหมดนี้นะครับผมจะไปโหมดที่ให้คุณนะครับ สามารถเล่นแบบคู่ครับผมคุณจะก็จับคู่กับเพื่อนหนึ่งคนครับไม่ใช่ทีมสี่ครับแล้วก็ไม่ใช่เดี่ยวนะครับแต่เป็นแบบคู่คุณก็มีคู่หูอีกหนึ่งคนนะครับที่จะก็เข้ามาช่วยคุณนะครับในโหมดนี้นะครับผมก็จะเป็นโหมดที่ให้คุณนะครับคนหนึ่งขับรถยนต์นะผม อีกคนหนึ่งนะครับจะอาวุธปืนครับผมเพื่อยิงไล่ล่าศัตรูครับนะเพื่อชิงความเป็นที่หนึ่งนั่นเองนะครับ ซึ่ง ถามว่ามันสนุกไหมโหมดนี้ผมว่ามันก็สนุกนะการรถยนต์นะครับผมบอกไว้เลยครับควบคุมค่อนข้างยากขณะผมเล่นเองนะครับผมผมเล่นไปยังควบคุมไม่ได้อะเพราะว่าผมไม่ค่อยมีประสบการณ์ในการขับรถสักเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่า ผมก็ขอฝากกิจกรรมนี้ไว้ด้วยแล้วกันเนาะคอมมิเลตนะครับผมฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมก็ใครที่อยากจะเข้ามาเล่นในโหมดใหม่ก็สามารถเข้ามาเล่นได้นะครับอ่ะนะครับผมก็ไปว่าค่ะเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์คลิปนี้กันด้วยนะใครเข้ามาใหม่ฝากกด subscribe ด้วยครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ